ทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิดสุผู้สุคนสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทุกคนเลยมากินข้าวนำบ่าวหลั่งทุกคนเอฟสวัสดี เอฟ ซี เพิ่นแหน่สตอย
สวัสดีค่ะ
มาทุกคนมากินข้าวนำบ่าวหลั่งมื้อนี้พี่น้องได้แจ่วกบพี่น้องคือแบบว่าทางบ้านบ่าวหลั่งนี่ฮ้องว่าป่นกบนะฮะพี่น้องเนาะแล้วก็ตำบักหุ่งทุกคนผักกาดผักกาดที่บ่าวหลั่งซื้อมาตอนแลงนั่นแหละพี่น้องชีวิตหลังเลิกงานทุกคนนี่แหละมาใส่แล้วได้พี่น้องหิวข้าวอืม
ทำธรรมศาสตร์
อืม
ธรรมศาสตร์อีกได้ทำ
กินข้าวแลงมื้อนี้ก็ห้าทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง <laughs> ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วทุกคนกินข้าว
คุณลูกมันหลายโคตร
เค็ม
ฮะ
เค็ม
เค็มไหมเลย ยังคือตักเค็มแท้ ค่อยกินคือบ่เค็ม
เค็มไหม เค็มไหม
จะสึกเดือ
เค็มบ่
อืมเค็มไป
บ่เค็มบ่ได้เค็มเป็นกบ
ค่อยกินเค็ม
เทื่อหน้านะเจ้าบ่ต้องเฮ็ดกินข้อยสิเฮ็ดเองคันเจ้าเฮ็ดเค็มปานนี้ ถ้าตอนนี้เฮ็ดกินก็กินเค็มพี่น้อง คือบ่หลั่งเนี่ยเป็นคนกินกินจางก็บ่รู้คือกันนะแต่ว่าสังเกตหลายเทื่อแล้วเพิ่นเฮ็ดกินนี่กินเค็มบ่ต้องเฮ็ดบ่หลั่งสิเฮ็ดเองเทื่อหน้าอีหลี
เซิร์น
อืม
ตำหุงเค็มอยู่บ่
หือ
ตำหุงเค็มบ่
บ่เค็ม
ฮะ
บ่เค็มแต่ป่นกบนี่เค็ม
น้ำมันเค็มแล้วปนกบน่ะ
มันก็คล้ายๆแบบว่าเค็มก็กินได้อยู่นะ
เค็มบ่แม่นบ่เค็มบ่เค็มแห้งอืมเค็มแซ่บ
แซ่บคือหยังอย่าสิเว้าตัว เอฟ ซี มื้อนี้นี่ข้อยสิเว้าเบิดเลยว่าเฮ็ดกินกินเป็นแนวใดเค็มอืม
จะก็จะสดหลายหรอวะ
เห็นบ่
ต้องจำเข้าหลายๆ
เค็มหมดแล้ว
เอ็มบ่ค่อยกิน
พอเด้อเทื่อหน้าอย่าเฮ็ดกินอีกเด็ดขาด
บางทีนอนท่ากินแล้วแบบนี้
คันเฮ็ดก็ข้อยสิเฮ็ดเองเจ้าบ่ต้องเฮ็ดเจ้าเฮ็ดกินเค็ม
อืมตำหุงบ่เค็มตำหุง
อืมครับ
เอ้ย มันยังกบใจ
ผักกาด ยังไว้กินมื้ออื่นตอนไปเฮ็ดงานตอนเช้า
ตอนเช้ากับตอนเที่ยง กินด้วย
อืม
เอาน้ำต้มซุปด้วยกันเลย มันเป็นน้ำเกลือมันเค็ม
จะใส่หยังเกลือบ่คือบ่ใส่น้ำปลา
เกลือกบเป็นเส้นปลา
หึ จะใส่เกลือมันก็เค็มตัวใส่น้ำปลาตัว อืม มันบ่คือตอนแรกๆแล้ว แต่กินเค็มก็ว่าแซ่บ พออยู่โดนไปนะห่วย เค็มหน่อยหนึงก็บ่ได้เด้
คำจำจะดิบน้ำเข้ามาเข้มเลย ค่อยประจำที่ละหน่อยเนาะ ใช่ไหม
อืม
มันกองรับแล้ว ก็ดูกินง่ายเลยนะ
อืมกบใหญ่พี่น้อง
กระดูกงัว
สุดยอดกระดูก อืม
กับปู ก้อนหินมาละ
ยำหินทุกคน ยำหินให้เขา มันกำลังแซ่บ
อืมอืมหอม
อืม ป่นกบมันก็สุดยอดเลยหั่นแหล้ว บ่หลังก็บ่ได้กินโดนเติบแล้วทุกคนเลย ป่นกบบ่แม่นสิเป็นปีแล้วบ่จัก
นี่ผู้เฮ็ดให้กินอ่ะ ไม่เผ็ดให้เจ้ากิน
หือ
ไม่เผ็ดให้เจ้ากิน ทำเผ็ดบ่เป็น
ซื้อกินบ่
ซื้อกินบ่แซ่บคือบ่เฮ็ด
อือ
ไปเฮ็ดเค็มจากกะกิน
เพิ่นยังญ้องเจ้าของเลยว่าเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บอือ
เพราะมันเค็มจะยังกินอ่ะ
บ่
ถือว่ามันแซ่บ
คันสมมุติว่ามีปลาแซลมอนวางอยู่หั้น ป่นกบอยู่นี่สิกินปลาแซลมอน เพราะว่าอันนี้มันเค็ม อืม
ไปกินทุเรียนอัน
กินน่ะสงสัยบ่อยากหิวข้าวพี่น้องเอ้ยบ่หลังเลยหิวข้าวนะถ้ากินข้าวตั้งแต่ห้าโมงจนฮอดเที่ยงคืนทุกคน
เขากินมาทุเรียนแล้วก็อิ่ม
อืม
ที่ว่าเราก็หิวเราก็หากินก่อน
หึ
หิวก็หากินก่อน หาเขาจ้ะ มีอย่างก็กินห้องท้องไว้ก่อนเจ็บกระเพาะ อยากก็ไปผลนะก็ไปผ่าแล้ว
เขาฮ้องว่าคน ใส่ใจ ถ้ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาฮ้องว่าคนใส่ใจ
อืม
อืม เขาฮ้องว่าคนใส่ใจเด้อ
หิวให้กินก่อนคันมีแนวกินคันบ่มีแนวกินก็ท่า
อืมนอนท่า
อืม
คือมื้อนี้
ทำเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น
คือมื้อนี้นะ จะนอนท่ามื้อนี้ จะนอนเที่ยงคืนทุกคนจะได้กิน เพื่อเฮ็ดแล้ว
ทำเจ้าของบ่ต้มท่าเนาะ
บ่บอก
ป้าท่าให้บอก สมมุติจะต้มนึ่งข้าวสุกเจ้าก็ต้ม เพื่อค่อยมาเจ้าก็ได้กินแหละ อืมเพื่อค่อยมาเพื่อดังไฟอันเพื่ออันนั้นต้มอีก
อือ ดังไฟอีกเลย หม้อไฟฟ้ามีดังไฟโอ้ อร่อยอยู่
หมก <coughs> หมกมันสิเดือดเนาะ เป็นอย่างไก่โกงอะไร อืมเก็บเก็บเก็บ เขากินข้าวบางบ่ายสามข้าวข้าวเที่ยง
กระดูกมันหยาบพี่น้องกบใหญ่ มันแม่นกบน้อย
ลูกมันแข็ง ยากเนี่ยแหละ
ครับ
โอ้ มาขายสุ่ม ตำหงคือรสชาติคือไปดำหน้า
หือ
ตำหงรสชาติที่เราไปดำหน้าช่วงหน้าหรือวิ่งอย่างไร
รสชาติจืด
<laughs>
กระดูกหลายทุกคนเลยกบก็ได้
อืมจะเป็นยังไง
มากระทินเนี่ยก็เก็บมาข้างทางนะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเก็บมา
อืม ข้างยางมา
ไปส่งของเห็นนั้นฮักเอา
อืม
เออพ่อน้องพาไปก็ได้ตลอดเลย ไปใส่ไปส่งของแล้วเห็นนักฮักเอา เห็นเรามา เต็มตะกร้ารถแล้วนะแต่ละเทื่อมันก็ถิ่นแก่เลย
คุมื้อนี้บ่หลังก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเลิกงานมาก็อยู่แต่ห้อง กินข้าวนึ่งน้ำแล้วก็นอนเล่น อืม
บุคือตะกี้เนาะ
อืม
ตะกี้กินข้าวอยู่ห้องไม่ได้เคยกินข้าวอยู่ห้องก็คือ
อืม ไปกินนี่เลาะนะ คือข้านเอาไปเนาะ
มันไก่ ไม่ไปได้ไหม หมูอยู่คนละซอยนะ จักสิบุดไปบ่ บุดย่าง
อืม ยอดพี่น้อง
ยิ้มไปแป๊ะ
อิ่มอ่ะ กินใส่กินใส่จนอิ่มทุกคนแบบ นี่แหละ ชีวิตแรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องหลังจากเลิกงานมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เพื่อสิได้กินก็เที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคน ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วตอนนี้
เป็นบาหะทุ่ม
อืมเที่ยงคืนก็สิห้าทุ่มแล้วอืมเพื่ออาบน้ำอาบในแล้วก็สิ ตีหนึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง
อ่า ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งพี่น้องอิ่มแล้ว ก็สิเพื่ออาบน้ำอาบในเพื่อ
ไปนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
พักผ่อนโอ้ อืมเจ็ดแปดโมงไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องอะสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งในเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งกับสาวต้อยในพี่น้องสองคนเฮาสิถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งตลอดจังซี้นะพี่น้องนะอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งขอลาพี่ลาน้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ